ค่ะหลังจากที่เราเล่นเก้าอี้ดนตรีไปแล้วนะคะ แล้วก็พักดื่มน้ำแล้วก็กินขนมไปแล้วเนี่ยเราก็จะมาเล่นเสือยิงกวางต่อกันเลยนะคะ ซึ่งกติกาการเล่นเสือยิงกวางเนี่ยก็ง่ายนิดเดียวนะคะ ก็คือ ผู้เล่นเนี่ยจะต้องมี2ทีมทีมละเท่าๆกันนะคะ อย่างตอนนี้เรามีผู้เล่นอยู่ทั้งหมด10คนนะคะ คือครูฝ้ายจะเล่นด้วยวันนี้ก็จะเป็น10คน เดี๋ยวจะให้แต่ละคนแนะนำตัวก่อนนะคะ ว่าชื่อว่าอะไรกันบ้าง
ตูนค่ะ โฟกัสค่ะ นุ่นค่ะ นินจาครับ เนค่ะ ปายค่ะ ทายครับ มิวครับ เจนค่ะ
อุปกรณ์ที่ใช้นะคะก็คือจะเป็นลูกฟุตบอลนะคะ ซึ่งเราจะใช้ในการขว้างนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแบ่งทีมกันก่อนโดยการโอน้อยออกใช่ไหมคะ
โอทีมละห้า โอทาง
โอเรียกว่าโอทางโอทางถ้าโอน้อยออกก็คือใครไม่เหมือนเพื่อนในออกแต่นี่คือโอทางโอทางก็คือโอแล้วก็
ทางละห้า
ทางละ5เหมือนกัน5อันนี้ก็คืออยู่ทางทีมเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาโอทางกันนะ วงกลมค่ะวงกลมวงกลม
มา
เป็นกวาง Make a circle
โอทางละห้า
โอทาง ยัง
ห้า
ยัง
ห้า
ยัง
ห้า
ได้แล้ว
หมดแล้วเอ้ย เทพเลยทีม
นี่ก็เป็น เอามาไม่ให้เห็นค่ะ อันนี้เป็นหน้าค่าตาของแต่ละทีมนะคะ ค่ะตอนนี้เราก็ได้2ทีมแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็จะเริ่มเล่นกันโดย เราจะทำการเป่ายิงฉุบกันนะคะ ว่าใครจะได้เป็นทีมเสือ ใครจะได้เป็นทีมกวางนะคะ ทีมเสือก็คือจะเป็นทีมที่ ขว้างลูกบอลนะคะ ส่งตัวแทนละกันเดี๋ยวทีมนี้น้องปลายทีมนั้นส่งตัวแทนใครคะน้องตูนนะโอเค เลือกเอาว่าจะเป็นเป่ายิงฉุบนะตูนเป็นเสือเป็นกวางคะ เป็นกวางนะคะ แสดงว่าทีมเราต้องเป็นเสือก่อนค่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มเล่นกันเลยนะคะ ทีมเราเป็นเสือเราต้อง ขว้าง เดี๋ยวใครจะอยู่ทีมใครจะอยู่ฝั่งนี้ ปายกับไทยใช่ไหม ถ้างั้นปายไทยกับนิวอยู่ฝั่งนี้เนาะนี่กับ
มิว
อ๋อมิวอยากขว้างอ่ะแบ่งกันลูก
มายี่ไป
ไปขว้างมา
ตามมายี่ไปมา
ได้กวางตัวหนึ่งแล้วอันนี้เดี๋ยว
เดี๋ยวจับเดี๋ยวตาย
มา
ไปได้หรอกก็แล้วก็ยั่วยั่ว
เร็วเร็วเร็ว
นั่งดีไปเฮ้ย
โดนยังยังมาไปแล้ว นี่
เอาไม่ได้เอาไม่ได้
ไปวางลูก
ให้ไป
มา ช่วยกันลูกช่วยกัน เฮ้ย
เอามา ผู้ใดจับเหรียญเลยนะ
โอ้ยเล่นอย่างนี้
เฮ้ย เร็ว
หยุดเลยลูกหยุดเลย อีเต๋า อ๋อคือยับไปแทงนี่เดี๋ยวไป ควันไปไทยวางเลยลูก
หล่อเลยหล่อเลย หล่อเลย หล่อเลยหล่อเลยหล่อเลย
นี่เลยลูก ไป
โอ้ย
ขาดเลย
เสียตายสองเกียร์แล้ว
นี่นี่เลยลูก
เสียตายสองเกียร์แล้ว อันนี้ผมตายตอนไหน
มาแล้ว
เดี๋ยวขอไปยุ่งกับแบบ โอ้ย โอ้ย
อ้าวออกรวมหรือยังลูก
จุดแรก
อ๋อโดนอ๋อเออเหลือกวางสองตัวแล้ว วางตรงไหนดี เดี๋ยวเดี๋ยวเท่าไหร่
เดี๋ยว 20 20
20
20
โอ้สบาย
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
เน้นเร็วเน้นเร็ว
เจ็ด แปด
ลูกมาเร็ว
เก้า 10 11 12 13 14 15 17 7 18 19 20
ลากวางได้ไหมผมอ๋ออยากเปลี่ยนให้เล่นเหรอคะอ๋อ ได้อย่าเรียกเลย ใครโดนแล้วเธอ
เอาไป
ทำไมดูอย่างนี้มันเหมือนใกล้ๆมันโดนใกล้ๆ
วิ่งลงยังวิ่ง โอ้ ฟังเลยอย่าดูจับเลยฟังเลย ย้อนย้อนย้อน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเอาวิ่งมาวิ่งมา อันนี้กวางตัวใหญ่อันนี้กวางตัวน้อย
กวางใหญ่ตัวเล็กด้วยอ่ะ
เฮ้ย
ทำไมเสือทีมนี้โหดจังเลยเนี่ย
อยากเอาเนี่ยในเสียงเนี่ยเราเปลี่ยนก่อน เอาไป เอา
ไปอย่าไปแพ้บอล ไปต้องร่วมมือกัน
เอาออกมาหน่อย
เอากวางกวางอยู่นอกสนามลูก ตายแล้วปะเนี่ย
เออ
เกือบฟาดเลย
เอาไปเลย
เล่นเลยตัว
อยู่ใส่ว่ามึงไม่เห็นเลย
ลบได้ผม
เดี๋ยวต้องใส่วิซ่านี่จ๋า
อ้วนนะ
เหี้ย นี่ นี่เลยสีแดงที่ยังกับดัก กูให้
<laughs> ผู้ชมไปอยู่รอบตรงนู้นก็ได้ลูกไปมันจะได้ไม่โดนบอล
เอา
เราเป็นกวาง
20 20 20เก็บเก็บเก็บ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
เฮ้ยโยนแบบ
เจ็ด แปด เก้า 10 11
ร้อย
12 13 14 15 16 17
ยังถึง
19 20
เสมอกันจำได้
เก็บไป
ค่ะเนื่องจากว่าเราเล่นเสมอกันแล้วนะคะ1-1เกม เพราะฉะนั้นเกมนี้จะเป็นเกมตัดสินว่าทีมไหนจะชนะนะคะ เดี๋ยวเราจะมีการเป่ายิงฉุบเพื่อเลือกว่าใครจะเป็นเสือเป็นกวางนะคะ แล้วก็ทีมไหนที่ชนะก็คือชนะในการเล่นเสือยิงกวางในวันนี้เลยนะคะ ถ้างั้น สมาชิกในทีมบอกว่าให้ครูฝ้ายเป็นตัวแทนเป่ายิงฉุบนะคะอีกทีมหนึ่งใครจะเป็นตัวแทนมาเป่ายิงฉุบคะ
เอากวาง
ฮะ
เอากวาง
ปรึกษาทีมเราจะเอากวางหรือเอาเสือ
เอากวางเอากวาง
กวางเหรอโอเค เป่ายิงฉุบ ฉุบฉุบเย้ เอาเลยค่ะ
เอากวาง
เป็นกวางนะคะใครจะเป็นกวางอีกคะ
ใส่แตกใส่แตกเม่นใส่แตก
โอเค พร้อมยังกวางพร้อมยังคะ พร้อมแล้วเสือ โอเคเริ่มเลย
อย่าดูเอาได้ เฮ้ย
เราเสียกวางไปแล้ว2ตัวนะคะ เสือล่าเก่งมากตอนนี้
ไปมันหลีอยู่ผู้เดียว เอาเลย ที่มาเห็นไม่เห็นก่อน ก็มะนาว
อันนั้นแผนกลุ้นแผนก
เอาง่าย
เรียบร้อย
คือสอนผมดิ
เหลือกวางคนสุดท้ายอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอันนี้20 ครั้งเหมือนเดิมเหรอ
อาทิแข่งเลยเด้อ หนึ่ง
เออไปมานั่ง มานั่ง มานั่ง
ไปเล่นก่อนด้วยเนี่ยแบบเป็นดวง เจ็ด ตัวใหญ่ก็หัวเธอว่าแบบ เอาหัวเอาหัว
ค่ะการแข่งขันก็จบลงไปแล้วนะคะ สรุปก็คือทีมกวางทีมนี้เป็นฝ่ายชนะ แต่ว่าวันนี้นะคะเด็กๆทุกคนก็ถือว่าได้เล่นแบบเต็มที่แล้วก็ได้ออกกำลังกายไปด้วยนะคะ ก็เป็นกิจกรรมดีๆอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะ ยังไงวันนี้ครูฝ้ายแล้วก็เด็กๆทุกคนนะคะ ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเล่นอะไรต่อไปอีกก็ติดตามคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ ทุกคนบ๊ายบายนะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย